สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้มาพบกับเกม Cookie Run Kingdom นะครับ วันนี้ผมมาวันนี้มาเล่นใน iPad นะครับ ในคอมมันค่อนข้างกระตุก วันนี้ผมจะมาบอกวิธีนะครับในการหาชิ้นส่วนของคุกกี้นะครับ ชิ้นส่วนของคุกกี้เนี่ยมีไว้ทำอะไรนะครับ คุณเปิดหน้าคุกกี้เข้ามานะ คุณจะเห็นว่าแต่ละตัวเนี่ยมันจะมีลำดับเห็นไหมข้างล่างอย่างตัวของระเบิดเชอรี่เนี่ย ผมได้ชิ้นส่วนมา สามสิบเอ็ดทับห้าสิบ ก็คือถ้าเราสะสมชิ้นส่วนจนครบเนี่ย ห้าสิบ มันก็จะเลื่อนระดับดาวได้ และสำหรับคุกกี้ที่ยังไม่ยังไม่ปลดล็อกนะถ้าผมไปหาเศษชิ้นส่วนมาตรงครบอย่างเช่นตัวแวมไพร์อีกเก้าอันเนี่ยก็จะปลดล็อกโดยการได้รับตัวคุกกี้ตัวนี้ไปนะครับ ทีนี้วิธีง่ายที่สุดวิธีอันแรกนะครับง่ายสุดคือการใช้เพชรครับเข้าไปที่สุ่มนะครับด้านล่างแล้วเราก็กดสุ่มไปเลยครับอ่ะอันนี้ผมมีตั๋วหนึ่งอันเดี๋ยวผมกดตั๋วเลยนะ อ่ะดูว่าเราได้ชิ้นส่วนอะไรมาโอเคครับผมได้ชิ้นส่วนของ common นะครับมายี่สิบชิ้นครับอ่ะง่ายสุดวิธีแรกคือการใช้เพชรนะครับวิธีที่หนึ่ง วิธีที่สองคือ อ่ะเราจากเราได้ใช้เพชรแล้ว เราจะได้สิ่งนี้มาครับรูปซ้ายล่างเราครับตรงร้านค้าไมเลจ อันนี้ก็คล้ายๆกับพวกเป็นเงินทอนอะไรคิดแบบนั้นก็ได้ครับคือเราซื้อของไปแล้วได้พวกนี้เป็นแต้มสะสมอ่ะมองเป็นแต้มสะสมก็ได้ ร้านค้าไมเลจเนี่ยก็จะมีการ refresh เรื่อยๆทุกๆวันพฤหัสนะครับมันก็จะเป็น refresh เป็นชิ้นส่วนคุกกี้มาว่าเอ้ยคุณอยากได้ชิ้นส่วนตัวไหนมานะครับก็แลกไปนะครับ ตามนี้ก็คืออันนี้เป็นสองวิธีแล้ววิธีแรกคือการใช้เพชรในการสุ่มจากนั้นเราเอา ไมเลจที่ได้จากการสุ่มเนี่ยมาแลกเป็นชิ้นส่วนอีกทีนึงนะครับต่อไปนะครับไปดูที่เรื่องของโหมดอารีนาครับด้านขวานะครับกดเข้าไป ในร้านค้าเหรียญรางวัลเนี่ยครับมันจะใช้อย่างต่ำก็คืออ่าในส่วนของระดับ rare เนี่ย หรือว่า ของ common เนี่ยจะใช้น้อยหน่อยนะครับของที่เป็น epic จะใช้เยอะมันก็อยู่แถวบนเนาะตัวที่เป็นชิ้นส่วนของคุกกี้นะครับก็พยายามลงอารีนา ให้ได้แต้มบ่อยๆนะครับก็อย่างที่ผมแนะนำไปในคลิปที่แล้วเนาะว่าเอ้ยเราต้องเลือกทีมยังไงเราจัดทีมป้องกันยังไงเพื่อที่ว่าเราจะสู้ชนะง่ายขึ้นนะครับแล้วก็ได้แต้มอารีนาเนี่ยเพื่อมาเปิดรับชิ้นส่วนคุกกี้ในแต่ละตัวนะ จากนั้นนะครับอีกวิธีนึงนะครับเป็นวิธีที่สี่เนาะก็คือเราเข้ามาตรงนี้นะครับ สร้างนะครับกดสร้างแล้วกดด้านขวาล่างที่เป็นรูปคำว่าสมุดนะจากนั้นเลือกตรงอันนี้ครับแถวที่สองก็คือเรื่องของแลนด์มาร์ค มันจะมีอยู่สองชิ้นนะครับคือชิงช้าสวรรค์ชิงช้าสวรรค์หลากสีโทษทีครับ เนี่ยครับเนี่ยจะใช้เวลาทั้งหมดหนึ่งวันนะครับในการผลิตชิ้นส่วนคุกกี้ได้หนึ่งอันแต่ว่ามันสุ่มนะเป็นระดับ common rare แล้วก็ epic นะครับแล้วก็อันนึงคือเครื่องสุ่มลูกบอลครับ โดยรวมๆก็คือมันใช้ทั้งหมด แปดพัน เพชรครับแล้วก็วันหนึ่งเนี่ยเฉลี่ยคือได้สองชิ้นแต่เป็นการสุ่มหมดเลยนะมันไม่การันตีนะว่าจะออก epic ตลอดก็สองอันนี้ผมยังไม่ได้ไม่ได้สร้างนะครับเพราะ เอ่อยังไม่ได้ <laughs> ยังไม่แน่ใจว่าเออมันคุ้มหรือเปล่าไงต้องรอดูระยะยาวด้วยถ้าสร้างมานะ อีกวิธีนึงนะครับวิธีที่ห้าคือคุณกดไปตรงนี้ครับเรื่องของกิจกรรมนะครับ กิจกรรมเนี่ย อ่ามันได้เยอะมากเลยนะของที่ได้อ่ะอย่างกิจกรรมอันที่เป็นอย่างเช็คชื่อเนี่ยคุณเข้ามาล็อกอินทุกวัน เนี่ยวัน สองสาม วันก่อนเนี่ยผมรับไปแล้วอ่าตั๋วสุ่มคุกกี้นะครับก็คือคุณไปเปิดมาคุณอาจจะได้ชิ้นส่วนคุกกี้ที่มัน คูณยี่สิบไปเลยอาจจะได้หนึ่งอันอะไรก็ว่าไปอ่าก็ถือว่าเป็นชิ้นส่วนคุกกี้เนาะแล้วก็ได้เพชรนะครับแล้วก็ดูสิครบรอบ ยี่สิบเอ็ด วันที่เกมมันเปิดมา ผมก็ได้เป็นชิ้นส่วนของคุกกี้น้ำตาลหิมะมาเลย สิบ ชิ้น epic ฟรีๆไปนะครับ ก็พยายามมาเล่นกิจกรรมทุกวันนะครับ พยายามดูว่ากิจกรรมไหนใกล้หมดเวลาเราก็มาเข้ามาเล่นนะครับ อย่าพลาดนะครับกิจกรรมอ่ะอย่างของตัวคัสตาร์ดเนี่ย เห็นไหมแค่คุณเอาตัวคุกกี้คัสตาร์ดเนี่ย สร้างกองไฟแสนอุ่นปุ๊บแล้วเอาคุกกี้เนี่ยไปนั่งผิงไฟก็ได้มาละห้าชิ้นประมาณนี้ครับ กิจกรรมทำไม่ค่อยยากนะเกมนี้นะครับ แล้วก็อีกวิธีหนึ่งนะครับ เป็นวิธีที่มากับโหมดใหม่เลยครับ ก็คือเรื่องของตัวนี้ครับ โหมดแห่งความมืดครับ ด้านซ้ายบนกดเข้าไปเลยนะครับ โหมดแห่งความมืดเนี่ยคืออะไรนะครับ โหมดแห่งความมืดเนี่ยก็คือการเล่นการผจญภัยเรื่องของการสำรวจโลกนี่แหละ คุณกดเข้าไปนะ แล้วที่ซ้ายบนเนี่ยมันจะเลือกโหมดได้เห็นไหมมันจะมีความมืดกับปกติ คุณกดที่แผนที่โลกก่อน แล้วคุณกดที่คำว่าความมืดนะครับ ซ้ายบนเหมือนกันเนี่ย มันก็จะเลือกได้ว่าเอ้ยคุณจะไปอยู่ที่ map ไหนนะครับ ส่วนใหญ่ก็คือเริ่มที่ map แรกก่อนแล้วคุณค่อยตะลุยผ่านไป ทีนี้โหมดแห่งความมืดเนี่ยมันมีข้อดีคือเนี่ยเห็นไหม มันจะมีชิ้นส่วนของคุกกี้ครับ แต่ละตัวเนี่ย drop อยู่นะ แต่ว่ามันไม่ได้การันตีนะครับว่าเอ้ยคุณลงด่านนี้ไปแล้วมันจะได้แน่นอน เดี๋ยวผมทดลองดูให้ลงสักด่าน ก็ได้ครับว่า ด่านไหนมัน drop อะไรบ้างนะ เอ้ยไม่ได้ด่านไหน drop อะไรบ้าง เดี๋ยวจะทดสอบให้ดูว่าไอ้ drop rate เนี่ยมันดีหรือเปล่าอะไรอย่างนี้เดี๋ยวผมดูก่อนตัวที่น่าลงอ่ะคัสตาร์เนี่ยผมว่าไม่ได้ใช้บ่อย เหมือนมันเท่าที่ผมสังเกตมาเนี่ยคือถ้าเป็นโหมดความมืดด่านปกติเนี่ย มันก็จะลงได้สามครั้งนะครับ แล้วมันจะมีโอกาส drop ตัวนี้หินวิญญาณครับอ่ะเดี๋ยวผมลองลองดูว่าด่านเนี้ยผมจะ drop ไหมนะครับ ใช้ตัวของเยลลี่เนื้อเนี่ยเยอะนะครับ stamina เนี่ยใช้สิบเก้านะครับ ผมลองไปวันก่อนเนี่ยอ่า ผมค้นพบเลยนะว่าสามรอบที่ผมลงไปเนี่ยมันไม่ drop เลยนะครับ อันนี้ที่ผมอัดคลิปเนี่ยอาจจะดวงดี drop ก็ได้นะ เดี๋ยวเราลองมาดูด้วยกันนะ ก็อันนี้คุกกี้ที่ผมใช้ทีมนี้เนี่ยผม <laughs> เอาตรงคือผมดูจากทีมอารีนาของคนที่เขาคะแนนสูงๆนะครับ แล้วก็เลือกทีมตามนี้เลย แล้วก็คุกกี้เนี่ยเออไหนๆก็บอกวิธีการได้ชิ้นส่วนมาแล้ว ทีนี้ ตัวคุกกี้ที่ควรแลกเนี่ย ผมว่าตัวแรกๆเลยที่ควรจะมีนะ ผมมีความรู้สึกว่าน่าน่าจะมีแล้วมันมันสบายนะ ตัวกลางครับเอสเปรสโซ่เนี่ย ตัวเนี้ยมีแล้วรู้สึกว่าทีมมันค่อนข้างสบาย เพราะว่า skill มันเนี่ยหมู่แล้วก็รวบมอนได้ดีด้วยนะครับอ่ะเรามาดูกัน ไม่ drop เห็นไหมครับ ไปละสิบเก้าเยลลี่เนื้ออ่ะเล่นดูอีกครั้งหนึ่ง เล่นไปอธิบายไป ทีนี้ตัวต่อมาที่ผมคิดว่าควรมีนะ มีเอสเปรสโซ่เสร็จแล้วใช่ไหมครับ อ่าผมว่าตัวต่อไปรสรสนมก็ดีนะ มันยั่วยุ monster ให้มาตีมันอะ เป็นตัวแทงที่ค่อนข้างโอเคเลย แล้วก็เป็นเรื่องของตัวตัวท้ายครับที่อยู่ support ด้านหลัง เป็นแนวหลังของทีมเลยตัวของสมุนไพรครับ ตัวของสมุนไพรเนี่ยผมว่าก็ heal แบบแรงมากๆเลย ก็ถือว่าโอเคเลย ส่วนตัวของดาร์คช็อกโก้แล้วก็ชาเอมเนี่ยค่อยมาสองตัวสุดท้ายก็ได้ครับ แต่จริงๆคือ ชาเอมเนี่ยก็เป็นตัวที่ดีนะ คือในตะลุยด่านผมก็รู้สึกว่า มอนไอ้มันเรียกลูกช้าไปหน่อย แต่ว่า ในโหมดของการ พี วี พี เนี่ย ตัวชะเอมเนี่ยเรียกลูกออกมาแทงค่อนข้างดีเลยแหละ เอาชนะศัตรูได้ง่ายมากขึ้นเลย โอเคครับ ลงไปสองตา drop มาแล้วอันนึงนี่ไง โอเคนะครับ เป็นการการันตีให้ทุกคนเห็นว่า เออ มัน drop ไอ หินวิญญาณคุกกี้จริงๆนะ drop ชิ้นส่วนของมันจริงๆ เรียบร้อยครับผมสำหรับวิธีการที่จะได้มาซึ่งหินวิญญาณคุกกี้นะครับสำหรับวิธีการที่ต้องไม่ไม่เติมมาคือง่ายๆคืออ่าสายฟรีนั่นแหละค่อยๆฟาร์มมาเรื่อยๆครับค่อยเก็บไปเรื่อยๆซึ่งผมมองว่าไอ้ตัวที่ผมมีเนี่ยห้าตัวหลักเมื่อกี้ที่เป็นในทีมผมเนี่ย ถ้าเราเล่นตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้นะแล้วเออดวงเราแบบไม่ได้แบบโชคร้ายเกินไปอ่ะค่อยๆเปิดสะสมมาเรื่อยๆนะผมใช้วิธีเปิดเพชรเท่าไหร่เนี่ยผมเปิดให้มันได้ตัวสักเกือบ สี่ห้า ตัวนั้นก่อนส่วนตัวไหนที่มันหาไม่ได้จริงๆผมแลกร้านค้าไมเลจอีกร้านค้าหนึ่งก็คืออย่างที่ผมบอกไปร้านค้าอารีนาครับก็แลกตามนี้ไปนะครับแล้ววันหนึ่งคุณก็ได้คุกกี้ที่คุณต้องการเองนะครับ ก็ถ้าใครมีอะไรแนะนำหรือว่ามีอะไรแบ่งปันหรือว่าความรู้อื่นที่ผมยังไม่รู้เนี่ยรบกวนช่วยคอมเมนต์ด้วยนะครับเพราะว่าคอมเมนต์ของคุณเนี่ยจะเป็นสิ่งที่มีค่ามากเลยสำหรับผมแล้วก็คนที่เข้ามาดูในคลิปนี้นะสำหรับวันนี้นะครับก็ไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณที่ติดตามแล้วก็รับชมกันมานะครับผมขอบคุณครับ เดี๋ยวก่อนออกผมไล่เก็บของก่อน <laughs> ต้นมงต้นไม้ไม่ได้ส่งเลย โอ้มาอย่างนี้ผมก็ refresh สิครับ